แห่ถล่มไอจีดาราหนุ่มคนนี้ถูกโยงเป็นพระเอกฟอที่มินดาแฉและแจ้งความอีกหนึ่งประเด็นร้อนสั่นสะเทือนทั้งวงการบันเทิงที่มินดามีทรัพย์สินออกมาแฉพฤติกรรมพระเอกฟอช่องมากสีคุกคามบุกบ้านแถมข่มขู่ทุบรถถึงขั้นที่งานนี้สาวมินดาไปแจ้งความไว้ที่สน.บางเขนซึ่งทางด้านคุณพ่อของพระเอกฟอทราบเรื่องแล้วได้มาขอร้องไม่ให้สาวมินดาแจ้งความเพิ่มผู้จัดการของพระเอกฟอบอกจะพามาขอโทษแต่สุดท้ายหายเงียบซึ่งประเด็นนี้ชาวเน็ตหลายคนต่างพุ่งเป้าไปที่นักแสดงหนุ่มฟิล์มกรกฤตพบว่ามีชาวเน็ตคอมเมนต์ใต้โพสต์ในอินสตาแกรมหนุ่มฟิล์ม @ฟิล์ม_กันกฤตทั้งบอกว่าใช่คนที่มีข่าวอยู่ป้ารอฟังฝ่ายนี้ค่ะไม่อยากฟังข้างเดียวเพราะผอยอที่ผ่านมาก็ไม่ธรรมดาตอนจบหวังว่าจะไม่สินเสมอกันนะคะรอฟังเหมือนกันค่ะเหมือนไรจะออกมาแถลงตามมาจากมินดาค่ะได้ข่าวว่าชอบเข้าวัดทำบุญนักเลงเหรออ้าวไปทุบรถมินดาหรอคะเป็นดาราทำไรน่าจะมีสติกว่านี้เก่งจังเนาะกับผู้หญิงขู่เขาอีกเกียมตัวดับเพื่อมึงอย่างไรก็ตามรอเจ้าตัวออกมาชี้แจงนะคะ